ครับครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะลองมาประกอบตู้กันนะครับ ก็อุปกรณ์ประกอบตู้ก่อนแล้วกันนะครับก็แน่นอนว่า ต้องมี กระจก นะครับ กระจกนี้ก็ตัดมาก่อนเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ลบคมเดี๋ยวเราจะลบคมกันนะครับอุปกรณ์ต่อมาก็คือที่ลบคมนะฮะอย่างตัวนี้ผมใช้ ไอหินเจียนะครับซื้ออไม่แพงนะครับเพราะผมใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับราคาก็ประมาณห้าสิบบาทนะฮะ ตัวต่อมาที่จะต้องเตรียมนะครับแน่นอนก็มีซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนก็เอาเป็นแบบ มีกรดหรือไม่มีกรดก็ได้นะครับผมสังเกตดูนะครับถ้าแบบมีกรดเนี่ยมันจะค่อนข้างใสกว่าเหลวกว่านะครับถ้ามือใหม่เนี่ยอาจจะใช้งานยากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างลื่นนะครับถ้าเป็นแบบไม่มีกรดนะครับมันจะ ข้นกว่า ประกอบตู้ปลาง่ายกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับเพราะถ้าเป็นแบบกรดเนี่ยมันก็ถูกกว่า ตัวต่อมานะครับก็คือมีของซิลิโคน นอกจากซิลิโคนแล้วนะครับก็จะมีตัวสกอตเทปนะครับสกอตเทปเดี๋ยวเราไว้แปะตอนเราประกอบตู้นะครับให้ตู้มันอยู่ตัวกัน ที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการ์ด ครับ ก็ทำมาจากกระดาษแข็งนะครับกระดาษไหนก็ได้ที่มันแข็งนิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวไว้รูดตัว ซิลิโคนที่อยู่นอกตู้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวการ์ดพลาสติกนะครับการ์ดเก่าๆอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะไว้รูดในตู้นะฮะ ก่อนที่จะรูดในตู้เราก็ตัดมุมมุมหนึ่งก่อนนะครับ ผมใช้กระจกสามมิลนะครับอันนี้ก็กะเอา มุมนี้ก็ตัด ประมาณความยาวประมาณหนึ่งเซนครับกะกะเอานะครับไม่ต้องแม่นยำมาก มุมที่เราตัดตรงนี้นะครับมุมที่ตัดตรงนี้นะฮะ จะเอาไว้ใช้ ปาดซิลิโคนเพื่อเสริมซิลิโคนตรงตรง ขอบตู้ต่างๆนะครับส่วนขอบอีกสามด้านเดี๋ยวเราเอาไว้ปาดซิลิโคนทิ้งนะครับ ก็อุปกรณ์หลักๆของมีตรงนี้นะครับ ขั้นแรกที่เราจะประกอบก็คือถ้ากระจกตัดมานะครับมันอาจจะมีความคม เราก็ต้องไปลบคมก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลบคมนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็เอานี่ขัดเข้าไป มาเริ่มลบคมกันนะครับตัวกระจก ที่ผมใช้นะครับเนื่องจากมันเป็นกระจกที่เอามาจากไอ้พวกปรินเตอร์นะครับเวลาตัดเนี่ยเราตัดให้ด้านที่เขาลบมุมมาอยู่แล้วสองด้านนะครับเพราะฉะนั้นสองด้านนี้เราก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปขัดให้เสียเวลา เราจะขัดเฉพาะด้านที่เราตัดใหม่นะครับจริงๆมันก็ไม่ค่อยคมนะครับแต่ว่าไหนๆเราทำแล้วก็ทำให้มันครบนะครับลบคมมันเวลาประกอบตู้หรือเวลายกตู้ไปใช้งานจริงๆมันจะได้ไม่บาดมือนะครับวิธีการทำก็ วางกระจกลงแล้วก็เอาไอ้ตัว คล้ายๆหินเจียเนี่ยนะครับก็ ขูดไป ตรงขอบๆนะฮะ ก็ขูดไปขูดมาซ้ำซ้ำบ่อยนิดนึงก็ได้นะครับสักพักหนึ่งแล้วเราก็ลองจับดูว่ามันคมอยู่ไหมถ้าไม่คมเราก็พลิกด้านนะครับก็ทำจนครบนะครับ ครับหลังจากที่เรา ไปขัดกระจกลบมุมเรียบร้อยนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดมันนิดนึงนะครับ โดยที่เราก็เช็ดทุกแผ่นก่อนนะครับ อุปกรณ์ ที่ผมลืมแนะนำไม่แน่ใจว่าแนะนำไปหรือยังนะครับ ตัวที่เราใช้อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับคือกระดาษทิชชู่นะครับใครจะใช้เป็นผ้าขี้ริ้วก็ได้แต่ผมว่าทิชชู่น่าจะง่ายกว่านะครับเพราะเราใช้เยอะทิชชู่ใช้ทำอะไรใช้เช็ดมือเวลาเราเปื้อนซิลิโคนนะครับตอนนี้ขอ เวลานอกในการเช็ดกระจกนิดนึงนะครับก็เช็ดให้มันไม่มีฝุ่นนะครับ กระจกมีอยู่ทั้งหมดห้าแผ่นนะครับมีแผ่นแรกก็คือแผ่นที่เป็นฐานนะครับ เราจะวางไว้บนกล่องนะครับเพื่อความง่ายในการปาดซิลิโคนนะครับมันจะได้ไม่ย้อยไปติดโต๊ะนะครับ ก็มีแผ่น ด้านข้างนะครับด้านข้างด้านยาวนะครับแล้วก็ด้านข้างด้านสั้น ตู้ที่เราทำเป็นตู้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็เช็ดให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ โอเคจะเริ่มลงมือทำกันละนะครับก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับจัดวางให้มันอยู่ในที่ที่เราใช้งานสะดวกนะครับเริ่มต้นของไอตัว ซิลิโคนนะครับถ้าเกิดใครใช้หลอดใหม่มันจะมีตัวไอจุกข้างในให้ปาดก่อนนะครับ ในกรณีที่เกิดเรา ทำใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ทำใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับตอนนี้ผมใช้มาแล้วสักหนึ่งนะครับ ซิลิโคนจะต้อง ตัดตัวจุกตัวนี้ออกก่อนนะครับตัดให้เรียบนะครับ ตัดตรงนี้นะครับตัดให้ตัดออกไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ตัว จุก ของมันเองนะครับมันจะแถมมาในกล่องนะครับอย่าลืมนะฮะอย่าทำหายนะครับ <coughs> แล้วก็ใส่เข้าไปใน ปืน บีบซิลิโคนนะครับใส่อย่างนี้แล้วก็ดันเข้าไปให้มันสุดนะครับดันให้ดันให้สุดไม่ต้องแต่ไม่ต้องดันแน่นนะครับเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการบีบ โอเคนะครับ ก่อนใช้เราก็บีบทดลองก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับออกมาดีไหมนะฮะก็บีบเบาๆพอนะครับถ้ามันไหลออกมาอย่างนี้เสร็จดีปุ๊บนะครับ เราลองดูเพราะว่านี้เป็นหลอดเก่านะครับผมต้องบีบให้มันเยอะหน่อยเพื่อไล่ของเก่าทิ้งนะครับออกมาปุ๊บนะครับ เวลาเราบีบแล้วมันจะไหลออกมาต่อเนื่องเวลาที่เราอยากให้มันหยุดนะครับ เราไปกด ตัวข้างหลังนี่นะครับตัวล็อกข้างหลังส่วนใหญ่จะมีตัวล็อกข้างหลังกดให้มันเด้งก็คือให้มันคลายล็อกนะครับตัวซิลิโคนก็จะหยุดไหลนะครับทุกครั้งที่เราหยุดใช้ซิลิโคนแนะนำให้กด ปุ่มล็อกนี้ทุกครั้งนะครับให้คลายล็อกออกนะครับมันจะได้ไม่ไหลออกมาเปื้อนนะฮะ โอเคเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมการ์ดนะครับการ์ดสองใบ ใบหนึ่งเอาไว้ทำ ปาดข้างนอกใบหนึ่งปาดข้างในนะครับ สกอตเทปพร้อมทิชชู่พร้อมนะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องเตรียมนิดนึงนะครับ ก็คือตัว ฐานฐานรองฐานฐานพิงนะครับ เอาไว้พิงไอตัวกระจกแผ่นแรกนะครับอ ขอให้มันหนักๆไม่เคลื่อนที่พอนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ล้มง่ายนะครับก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เวลาเราใส่ซิลิโคนนะครับ <coughs> เราจะเริ่มต้น ทำซิลิโคนเนี่ยจากแผ่นยาวก่อนนะครับเพื่อความง่ายนะครับ แผ่นยาวนี่คือเวลาตั้งแผ่นนะครับ มันจะ ไปชน จรดไอตัวไอแผ่นฐานพอดีนะครับ พอเราใส่ซิลิโคนเสร็จปุ๊บ เราก็แค่เอาไอตัว กล่องนี้มาวาง ให้มันไม่ล้มนะครับ ก็คือไอตัวแผ่นเนี้ยจะเอียงไปด้านด้านหลังนิดนึงนะครับ ใส่ซิลิโคนก่อนนะครับ วิธีการใส่ซิลิโคน ครับ เราก็ใช้ตัวนิ้วชี้ไกด์นะครับเห็นไหมฮะไกด์ตัวตัวหัวนี่นะครับไกด์แล้วเราก็เอานิ้วชี้มา วางตรงขอบกระจก นะครับ เพื่อเวลาเรารีดกระจกรีดรีดซิลิโคนปุ๊บนะครับ แนวของซิลิโคนเนี่ยมันจะได้เป็นแนวเส้นตรงเสมอกับแนวของกระจกนะครับ ลองดูนะฮะ ขั้นต้นเนี่ยเราจะรีดอยู่สองทางนะครับ รีดในแนวนี้ก่อน แล้วก็ใส่ซิลิโคนในแนวนี้นะครับสำหรับเทคนิคผมนะครับ ก็ <coughs> พยายามบีบครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ บีบครั้งหนึ่งน่าจะเพียงพอสำหรับตู้ขนาดนี้นะครับ ตู้ขนาด สามสิบคูณยี่สิบ นะครับ ก็ บีบไล่ไปนะครับ อาศัย ความสัมพันธ์ระหว่างมือซ้ายกับมือขวานะครับ ผมเป็นคนถนัดขวาก็ใช้มือซ้ายประคองตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดมันดันเยอะไปเราก็เอาออกมาก็ได้นะครับ ก็ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ซิลิโคนเยอะน้อยไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าจริงๆเราก็ใช้นิดเดียวในการ ยามุม นะครับ โอเคก็บีบเสริมไปนิดนึงก็ได้นะฮะถ้าเพื่อความชัวร์ เราก็ปาดซิลิโคนที่มันเปื้อนๆทิ้งไปก่อนนะครับ จริงๆถ้าเกิดเราทำขายเองเนี่ยอาจจะต้องติดตัวขอบ masking tape นะครับ หรือเทปย่นให้ให้มันไม่เปื้อนนะครับสำหรับผมทำใช้ก็ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ ใส่ด้านนี้เสร็จนะครับ ก็ ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่เป็นรูปตัว L นะครับ ที่ฐาน ของ ตัวกระจกทั้ง ฐานกระจกนะครับ แล้วกด คลายล็อกนะครับอย่าลืม โอเคเริ่มตั้งแผ่นแรกนะครับ แผ่นแรกนี้เหมือนจะตั้งยากสุดนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ต้องไปคำนึงอะไรมันเยอะนะครับ เราก็วางให้มุมมันชนกับมุมนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ เล็งให้มัน ชนๆกันนะครับยังไม่ต้องจัดอะไรตอนนี้นะครับก็แค่วางไว้ก่อน นะครับแล้วก็เอาตัวที่พิงมาพิงไว้ ไม่ให้มันล้มไปข้างหน้านะครับถ้าล้มไปข้างหน้านี้ตัวมันจะเปื้อนซิลิโคนตัวอื่น นะครับ ต่อมานะครับเราจะใส่ แผ่นกระจกด้านข้างทั้งสองแผ่นนะครับเริ่มจากด้านที่ผมถนัดก็คือด้านซ้ายนี่ก่อนนะครับ ก็ทำวิธีเดิมนะฮะใช้นิ้วชี้ไกด์นะครับแล้วก็ บีบซิลิโคน ไล่ไปเรื่อยๆนะครับให้มันทั่ว ด้านขอบนะครับทั่วแล้วเราก็พอหยุดได้นะครับ ถ้าในกรณีที่มือของเราเปื้อนนะครับเราก็เอาทิชชู่เช็ดมือหน่อยมันจะได้ไม่เปื้อนตรงข้างในนะครับ ก็ เริ่มจากแผ่นขอบนะครับ ตรงแผ่นขอบเราจะเริ่มปานีตกับมันนิดนึงนะครับก็คือเริ่มเอา ตัวมุมนะครับมาชนกับแผ่นกระจก สองแผ่นที่เราตั้งไว้ตะกี้นะครับ ชนก่อนนะครับแล้วก็ จับตัวกระจกมาชนกันนะครับซิลิโคนมันมีความเหนียวพอนะครับที่มันจะ ทำไม่ให้ล้ม นะครับก็ จัดให้ดีนะครับจัดให้ตรงมุม ซิลิโคนแบบกรดอย่างที่บอกนะครับว่ามันแห้งเร็วไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาในการทำเนี่ยมันจะค่อนข้างมีน้อยนะครับ ก็จัดให้มันได้ได้ฉากได้มุมนะครับ โอเคหลังจากที่พอได้ฉากปุ๊บนะครับเราก็เอาไอ้ตัว กระดาษการ์ดนะครับมา รูดตัวซิลิโคนที่อยู่ข้างนอกออกนะครับข้างในเรายังไม่จัดการอะไรมันนะครับรูดข้างนอกแล้วก็ มาเช็ดกับตัวของ ทิชชู่นะครับด้านบนก็เช่นกันนะครับรูดออก ส่วนด้านข้างตอนนี้มันเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยรีดด้านหลังสุดออกนะครับเราใส่ด้านหนึ่งก่อน กระจกนะครับมันจะได้ถ้าใส่สามด้านปุ๊บมันจะค่อนข้างอยู่ตัวนะครับ ก็ ผมถนัดนี้ผมก็ไล่ไปทางนี้นะครับ ระวังอย่าไปชนกระจกแผ่น ข้างๆนะครับเดี๋ยวมันจะล้มได้ ทางนี้อาจจะต้องใช้มือขวานะครับเป็นตัวไกด์ละ รีเป็นตัว L ให้ทั่วทั้งสองขอบนะครับ ตั้งกระจกอีกแผ่นเลยนะครับ ตั้งให้ชนกัน นะครับจัดมุม ให้ สวยงามนะครับให้มันตั้งฉากกัน ก็รีดซิลิโคนทิ้งนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับเราไม่เอามาใช้ใหม่แล้วนะครับก็รีดแล้วก็ทิ้งเลยตอนนี้ ติดสามด้านเรียบร้อยนะครับเราก็จะแปะ ตัวสกอตเทปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มัน ล้มนะครับแล้วก็แปะด้านบน หนึ่งจุดนะครับแปะมันอาจจะเลื่อนไปบ้างก็ก็พยายามจัดให้มันติดกันแค่นั้นเองนะครับเพราะเดี๋ยวเราใส่แผ่นสุดท้ายทุกอย่างก็จะดีขึ้น ติดด้านบนหนึ่งอันด้านล่างหนึ่งอันนะครับติดสองที่พอนะครับถ้าติดเยอะเดี๋ยวก็เวลาลอกก็จะเสียเวลา ทางด้านอีกอันหนึ่งก็ติดเหมือนกันนะครับเราติดทั้งสี่มุมนะครับ เวลาติดไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับแค่ให้ตัวของ สกอตเทปมันแปะไปในกระจกแค่นั้นเองเป็นตัวช่วยนิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นนี้ เอาออกได้แล้วนะครับไม่ได้ใช้ละนะฮะก็ รูด ซิลิโคนด้านหลังอย่าลืมจับ ตู้ไว้หน่อยหนึ่งก็ได้นะครับมันจะได้ไม่เลื่อน ก็รูดทิ้งนะครับ รูดแล้วก็เช็คมุมเช็คทุกอย่างนะครับว่าโอเคไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบแผ่นสุดท้ายกัน ก็เช็คดูให้มันได้ฉากได้มุมนะครับ โอเคแผ่นสุดท้าย นะครับที่เราจะใส่ครับอันดับที่หนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็ใส่ซิลิโคนตรงขอบล่างนี้ก่อน ครับเดี๋ยวผมหามุมนิดนึง โอเคนะครับ ก็ใส่ตรงขอบล่างนี้ก่อนนะครับ ใส่ขอบล่างเสร็จนะครับเราจะเอาแผ่น ตัวนี้นะครับมา ใส่ซิลิโคน ข้างนอกนะครับก็หากับจุดที่ผมใส่มาตรงนี้แล้วกัน นะครับ ก็รีดสองขอบ ของแผ่น ยาวด้านข้างนะครับ ก็ประกอบ แผ่นสุดท้ายนะครับ ก็ กดให้มันติดกันให้ดีนะครับแต่ไม่ต้องกดแรงนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ ปาดซิลิโคนนะครับที่ส่วนเกินตรงนี้นะครับ ปาดทิ้งนะฮะตรง ข้างล่างด้วยปาดออก ข้างหนึ่งเราก็ปาดออกเหมือนกันนะครับ ข้างนอกเราจะไม่เสริมซิลิโคนอะไรทั้งนั้นนะครับที่เหลือก็คือเราเดี๋ยวเราจัด มุมจัดอะไรดีๆ โอเค เสร็จทั้งสี่ด้านนะครับ ก็อย่าลืมสกอตเทปนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไป จัดการข้างในขอบ โอเคนะครับก็ เกือบเสร็จละนะครับนี้ ขั้นที่หนึ่งนะครับต่อมาเราจะมา รีดซิลิโคนข้างในตู้นะครับก่อนอื่นผมจะเอาด้าน <coughs> การ์ดที่เป็นมุมมนนะครับรีดตัวซิลิโคนที่เป็นส่วนเกินนี้ออกไปก่อนนะครับ ก็ รีด ออกทิ้งนะครับเราก็เช็ด รีดเสร็จเรียบร้อยนะครับไอตัวของทิ้งตู้ก็ใช้งานได้นะครับแต่ซิลิโคนเนี่ยมันเหมือนจะน้อยไปนิดนึงเราทำเองเราก็เสริมซิลิโคนให้หนาขึ้นอีกหน่อยนะครับก็ ใส่ซิลิโคนเข้าไปใหม่นะครับใส่ตรงขอบ เริ่มจากขอบนะครับอันนี้ไม่ต้องเอานิ้วไกด์แล้วนะครับเราก็ใช้ความรู้สึกเอานะครับยกตัวหัวไม่ให้มันติดกับกระจกมากเกินไปนะครับก็ สังเกต ตัวของซิลิโคนว่ามัน ออกเป็นแนวสม่ำเสมอนะครับใส่ทุกมุม นะครับ ใส่ทุกมุมไปเลยนะครับถ้าจะใส่เยอะนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวเราก็ปาดออกอีกทีนึงแต่ว่ามันจะเปลืองแค่นี้แล้วบางทีมันอาจจะเลอะกับตู้ได้นะครับ ก็ใส่ทุกมุมให้ครบนะฮะ อย่างที่บอกต้นๆนะครับว่าตัวซิลิโคนที่มันเป็นกรดหรือไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะยี่ห้อนี้เปล่านะครับคือมัน เซตตัวค่อนข้างเร็วกว่าซิลิโคนที่เป็นแบบไม่ใช่กรดนะครับแล้วก็ ข้อดีมีอย่างเดียวก็คือเออสองอย่างนะครับก็คือใส มากกว่าตัวที่เป็น ไม่ใช่กรดนะครับกับราคาค่อนข้างถูกกว่า นะครับแต่ใครจะใช้แบบไหนก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ ผมลองมาทั้งสองแบบก็ใช้งานได้หมดนะครับ จะซิลิโคนใสหรือซิลิโคนมีสีก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าซิลิโคนใสมันก็สวยดี โอเค ก็ใส่เสริมแนวเข้าไปนะครับ โอเคหลังจากใส่ ซิลิโคนปุ๊บนะครับเราก็จะปาดให้มันเป็นมุมสวยๆนะครับไม่งั้นมันดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับหรือถ้าใครพอใจแค่นี้ก็น่าจะมีปัญหาละนะครับ เดี๋ยวผมทำให้มันสวยขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ซิลิโคนตรงที่มันเปื้อนๆเราก็เช็ดออกไปก่อนก็ได้ โอเคตอนนี้เราจะมาใช้มุมที่เราตัดนะครับ มุมที่ตัดทิ้ง ตะกี้นะฮะ ก็เริ่มปาดผมจะเริ่มจากครึ่งนี้นะครับไล่มุมไป ถ้าตรงไหนที่มันเกินมา มันก็จะถูกปาดออกนะครับถ้ามันไม่เกินก็ก็อยู่ตามแนวนั้นไปนะครับ ไล่ไปอย่างนี้นะครับตรงมุมนี้จะยากที่สุดนะครับมุมข้างล่าง เราก็กะพอดีนะครับเราก็ไล่ขึ้นมา ตอนนี้จับขอบไว้ด้วยนะครับมันจะได้ไม่ไม่เด้งออก ก็ได้หนึ่งขอบนะครับ ทางนี้เหมือนกันนะครับ ไล่มุมนะครับ ตรงมุมนี้พยายามปาดออกไปนะครับแล้วเราก็ไล่ขึ้นมานะครับ เช็ดซิลิโคนออกนะครับ เราจะไล่ขึ้นมาเลยนะครับปาดให้มันเป็น เสริมขอบสวยๆนะครับ ขอบสุดท้ายนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับคราวนี้ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่มันจะเซตตัวนะครับเราก็เช็คตามมุมอีกนิดนึงว่า ตัวมุมของเรามันเข้าฉากดีละนะครับเวลาใช้งานจะได้ สวยๆแล้วก็จะได้ไม่ มีคมไปบาดมือนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็พักตู้ตรงนี้ไว้สักประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก่อนเอาไปเทสลองใส่น้ำก่อนนะครับว่ามีรอยรั่วไหมนะครับโดย ที่ผมทำมาเกือบเกือบสิบตู้หลังจากทำขั้นตอนนี้ก็ไม่มีตู้ไหนรั่วเลยนะครับใช้งานได้ปกติดีทุกอย่าง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ